สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Orient Neo 70 Radio Solar เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ผมเนี่ยจริงๆเคยเห็นรูปผ่านหน้าผ่านตามาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อินอะไรมากนะครับ ก็มองว่าเป็น Orient เรือนหนึ่งที่ฟังก์ชันมันดูแบบโอ้เยอะแยะมากมาย แล้วก็ดูใช้ยากมากๆนะครับ แต่เผอิญนะครับได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะแล้วก็ไปเจอตัวจริงมานะครับ พอไปเห็นตัวจริงมาเสร็จปั๊บเท่านั้นแหละนะครับ เห็นปั๊บนี่แบบโอ้โห มันเป็นนาฬิกาที่หน้าตามันดูแบบมันมีเอกลักษณ์และมันเท่มากๆนะครับ เห็นปั๊บนี่คือตอนนั้นเนี่ยไม่สนใจแล้วนะครับว่าฟังก์ชันมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะใช้ยากอะไรยังไงเนี่ย คือยังไม่ดูเลยด้วยซ้ำว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้และราคาแบบโอเคจับต้องได้เนี่ยซื้อมาก่อนเลยนะครับ และพอซื้อมาเสร็จปั๊บนะครับ ก็ได้มาลองศึกษาฟังก์ชันดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง ซึ่งพอได้มารู้ปั๊บเนี่ยก็แบบค่อนข้างจะมีความปวดหัวประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างมากๆเลยที่วันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังสำหรับคนที่กำลังเล็งๆนาฬิการุ่นนี้อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ คือนาฬิกาของ Orient เนี่ยมันจะมีซีรีส์ตระกูล Neo 70 อยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็เป็นหนึ่งในซีรีส์นั้นนะ โดยที่ถ้าเกิดเรายังพอคุ้นๆกันเนี่ยมันก็จะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Neo 70 Panda Chronograph นะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตมากๆ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบกันนะครับ โดยคอนเซปต์ของตระกูลนี้เนี่ยมันก็คือเป็นการดีไซน์นาฬิกาให้มันมีความแบบค่อนข้างจะเก่าอ่ะเป็นยุค 70 อะไรแบบนี้ยุคแบบย้อนยุคมากๆนะครับ แต่ว่าเขาจะพยายามทำให้ภาพรวมอ่ะมันดู modern ยังดูใหม่อยู่นะครับ คือเหมือนแบบมันจะย้อนแย้งกันนิดนึงนะ คือเป็นการนำเอาดีไซน์จากยุคเก่ามา แล้วก็ทำให้แบบมันอยู่ในยุคปัจจุบันให้ได้ในสไตล์ความเป็น modern อะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์หนึ่งที่มันน่าสนใจมากนะ แล้วก็หลาย ๆ เรือนในซีรีส์นี้เนี่ยหน้าตามันจะดูล้ำสมัยอ่ะดูแบบมีการออกแบบที่มันเก๋มากนะครับ แต่ก็จะมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างที่มันจะเจอในนาฬิกายุคเก่าเท่านั้นอยู่เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ อย่างเรือนนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ถ้าเกิดเรามองจากหน้าปัดเนี่ยมันจะแบบ มีความผสมผสานมาก ๆ นะครับ เอาอย่าง marker ก่อนนะครับ คือในนาฬิกายุคปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น marker index หน้าตาประมาณแบบนี้เยอะเท่าไหร่นะ คือเป็นทรงแบบเหมือนตัว H แบบนี้นะครับ แล้วก็มีการยกสูงขึ้นมานะครับ ตรงกลางก็มีหลุมดำๆข้างในแบบนี้ แล้วก็lume เนี่ยก็แบบเกาะอยู่ด้านนอกอะเป็นเม็ดกลมๆประมาณแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าตาที่มันดูแบบแปลกแหวกแนวมากๆเลยนะครับ คืออันเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เห็นปั๊บก็นาฬิกาก็เด่นมากๆแล้วนะครับ ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็มีlume มาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีการคาดเส้นสีดำมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นทรงที่แบบมันก็มีดีไซน์อะไรประมาณนึงอะ่ะ ส่วนตัว lume นี่ก็เรืองแสงขึ้นมาค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วนะครับ เข้าที่มืดนี่ก็ใช้ได้นะ ถือว่าอ่านค่าได้ง่ายดี เพราะว่ามันมี marker ครบทุกเม็ดเลย ซึ่งตัว marker ตัวเข็มเนี่ยจริงๆ แค่มองปั๊บหลายๆคนก็จะรู้สึกว่ามันมีความพิเศษมากๆเลยนะ แต่สิ่งที่มันทำให้เรือนนี้มันเด่นขึ้นมาแบบ มากๆจนผมไม่สามารถต้านทานได้เลยนะครับเห็นแล้วชอบมากเลยอ่ะคือเรื่องตัวกระจกนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเวลาผมพลิกขึ้นนิดนึงอ่ะมันจะมีสันข้างบนแบบนี้นะครับทำให้แบบมันติดฝ้าแค่โซนด้านบนน่ะแต่ตรงกลางเนี่ยมันยังใสอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดผมพลิกลงมานิดนึงแบบนี้นะครับให้เงาของแสงที่มาตกกระทบเนี่ยมันพ้นตัวเคสไปนิดนึงเราก็จะเห็นความเคลียร์เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดผมยกมากขึ้นแบบนี้ผมจะเริ่มเห็นแล้วว่าทรงกระจกเนี่ยมันจะมีการที่ตรงกลางอ่ะเป็นระนาบอีกระนาบหนึ่งแล้วก็มีระนาบด้านล่างนะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นดีไซน์กระจกที่แบบมันดูเท่มากอ่ะคือเวลาเราพลิกขึ้นพลิกลงแบบนี้กระจกมันจะเล่นแสงไปด้วยนะครับว่าง่ายๆมันไม่ใช่กระจกเรียบธรรมดามันเป็นกระจกที่ตรงนี้สังเกตดูด้านข้างนะครับตรงกลางจะเป็นการตัดระนาบเรียบๆแล้วก็ด้านบนด้านล่างเนี่ยจะ slope เอียงขึ้นไปจนชิดขอบเลยเท่านั้นยังไม่พอนะตัวหน้าปัดด้านในอ่ะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นหน้าปัดที่ sunburst รุนแรงมากๆนะครับคือมันเป็นสีเทาที่มันจริงมันก็สวยอยู่แล้วอะแต่ว่าพอมันมาชิ่งกับกระจกแบบนี้อีกปั๊บเนี่ยคือกระจกมันก็จะหักเหแสงลงไปอ่ะบนหน้าปัดที่มันเงาๆนะครับแล้วพอมันเป็นการหักเหแสงที่มันมีเหลี่ยมมุมมันมีสันแบบนี้ทำให้มุม sunburst ของตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะเห็นเป็นลำอ่ะเป็นเส้นๆ beam แบบเนี้ยคือมันจะไม่เหมือนนาฬิกา sunburst ทั่วไปเลยนะคือที่แบบอาจจะเห็นความฟุ้งๆความ smooth อยู่บ้างของพวกเงาที่มันสะท้อนเนี่ยนะครับแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเส้นเหมือนแบบพุ่งมาจากจุดศูนย์กลางแบบเป็นเส้นๆแผ่กระจายออร่าออกมาแบบโอ้โหอลังการมากนะครับคือเอาแค่หน้าปัดเนี่ยมันตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วนะเรื่องความสวยงามนี่แบบมันมากมายจริงๆอ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนแค่เห็นหน้าปัดตอนนี้เห็นรีวิวแค่ตอนนี้ก็ซื้อแล้วนะครับ10,000 20,000นึงก็ยังสู้เลยนะครับถือว่าเท่มากๆนะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้ผมแบบตัดสินใจอย่างง่ายเลยโดยที่ผมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับภาพรวมดีไซน์หน้าปัดความสวยงามก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวเคสก็ทำมาได้ดีมากๆนะเพื่อนๆจะสังเกตดูว่าตัวเคสมันจะมีการเล่นเหมือนเป็น layer ซ้อนเป็นชั้นๆด้วยนะครับคือหน้าปัดด้านในกลมๆเนี่ยมันก็เหมือนแบบอยู่ด้านในตัวเคสอะแล้วก็มีตัวขา lug อะห่อเอาไว้นูนๆขึ้นมานิดนึงนะครับซึ่งดีไซน์ของตัว lug ตัวเคสนี่แบบโอ้โหสวยอะ คือเหลี่ยมมุมมันชัดนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อระหว่างส่วนขัดเงาขัดด้านเนี่ยมันถูกใจผมมากเลยนะครับคือเรียกว่าเป็นทรงที่มันดู modern ดูแหลมดูมีเหลี่ยมมีสันคือผมชอบเคสของตระกูล Seiko ซามูไรนะครับไอ้ทรงแบบเนี้ยมันทำให้ผมนึกถึงซามูไรได้ประมาณนึงเหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยการขัดเงาเหลี่ยมมุมมันทำได้ดีกว่าซามูไร Seiko อีกนะครับซึ่งแบบโอ้โหใครที่ชื่นชอบมาทางนั้นเหมือนผมด้วยเนี่ยถูกใจอันนี้แน่นอนนะครับด้านข้างก็จะเห็นว่ามันจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นอีก2ปุ่มนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกันนะแต่อันนี้ก็ลองดูรายละเอียด detail คร่าวๆนะครับการขัดด้านอย่างเงี้ยริ้วมาอย่างเนียนเลยเห็นลายแบบสวยมากอะขัดเงาก็เงาแวบนะครับระนาบก็ทำมาดีมากๆเลยนะครับภาพรวมตัวเคสคือสอบผ่านทุกอย่างเลยแทบไม่มีเรื่องให้ติเลยนะครับสวยมากๆเลยส่วนต่อมาเนี่ยมาคุยกันเรื่องฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกเลยนะว่าเรือนนี้มันมีฟังก์ชันอยู่เยอะมาก แล้วก็สามารถตั้งค่านู่นนี่นั่นได้โอ้โหเยอะมากมายเลยนะครับ ซึ่งผมคงไม่ได้พูดหมดนะ ผมจะพูดแค่อันที่มันสำคัญสำคัญกับการใช้งานจริงๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งใครที่ซื้อเรือนนี้ไปเนี่ยก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ในคู่มือเขานะเขาจะมีคู่มืออันเล็กๆอ่ะแถมมาให้ในกล่องด้วยนะครับ ก็ไปกางคลี่ออกมาแล้วก็ลองเปิดอ่านดูได้เลยนะครับ คู่มือค่อนข้างจะอ่านง่ายเข้าใจง่ายนะครบถ้วนเลย โดยบนนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสังเกตดูนะครับว่าตรงขอบด้านนอกเนี่ยมันจะมีจุดที่มันมีความแตกต่างกับนาฬิกาทั่วไปอยู่นะครับ อย่างด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีตัว L ตรงนี้ ตัว H ตรงนี้นะครับ ด้านขวาจะมีตัว Y แล้วก็ตัว N ตรงนี้นะครับ พวกนี้มันมีเอาไว้ใช้งานพวกระบบ Radio นั่นเองนะครับ คือตามชื่อของเรือนี้นะ มันชื่อว่า Radio Solar นะครับ หรือว่าจะเรียกกลับกันก็ได้ Solar Radio อะไรแบบนี้ คำว่า Radio เนี่ยมันคือคลื่นวิทยุนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรือนี้มันก็เลยมีความสามารถในการจูนคลื่นวิทยุจากเสาส่งสัญญาณวิทยุอ่ะเพื่อปรับเวลาอัตโนมัติได้นะครับ แต่ฟังก์ชันนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่ต้องรู้ก่อนเลยก็คือ มันจะใช้งานได้แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าเสียดายนะครับ ที่แบบมันไม่สามารถใช้งานแบบ worldwide ทั่วโลกได้นะ คือจริงๆเรือนี้มันก็เน้นทำมาขายแค่ในญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับ ดังนั้นก็เข้าใจได้ว่าก็ทำตลาดแค่ในประเทศเขาอ่ะมันก็จะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้แค่ที่นู่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งการทำงานของมันก็คือทุกๆประมาณตี 2นะครับ มันจะมีการรับสัญญาณคลื่นวิทยุคืออารมณ์เหมือนคลื่นวิทยุ FM AM ที่เขากระจายกันทั่วไปนี่แหละ เสาสัญญาณที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีการกระจายสัญญาณนาฬิกาเนี่ยครอบคลุมทั่วประเทศอยู่แล้ว พอตี 2ปั๊บเนี่ยนาฬิกามันจูนกันอะแล้วถ้าเกิดเวลามันไม่ตรงนะครับ มันก็จะปรับอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดการจูนตอนตี 2มันล้มเหลว มันก็จะไปจูนอีกครั้งหนึ่งตอนตี 4นะครับ ดังนั้นก็เรียกว่าข้อดีแรกเนี่ยคือใครที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะ ก็จะสามารถใช้เรือนนี้ได้โดยที่ไม่ต้องตั้งเวลาอีกเลยนะครับ ก็จะใช้งานได้ยาวๆเลย เป็นการปรับออโต้นั่นเองนะครับ ซึ่งเรือนนี้มันก็เป็นระบบโซล่าด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานระยะยาวเนี่ยมันก็ไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนแบตอะไรกันบ่อยอยู่ละ คือมันอาจจะมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่มันเป็นการชาร์จประจุโซล่าอยู่บ้างนะ แต่ว่าระยะการเปลี่ยนเนี่ยเท่าที่ผมคุยกับคนที่ใช้งานมาแบบจริงจังอะ่ะ มันก็ประมาณ 5 ปีเป็นต้นไปนะครับ ก็คือแบบค่อนข้างจะนานกว่าการใช้งานแบตเตอรี่เป็นก้อนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของระบบโซล่าแล้วก็เรดิโอนั่นเองนะครับ ส่วนตัวการจูนคลื่นเรดิโอเนี่ยจริงๆ สามารถจูนได้แบบ manual ด้วยนะครับ ก็คือใช้ปุ่ม 2 อันนี้แหละด้านขวาเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะจูนเวลาหรือว่าตั้งค่า sync กับสัญญาณวิทยุแบบ manual เนี่ย ให้เรากดที่ปุ่มด้านล่างขวาเนี่ยตรงนี้ค้างไว้ 4 วิ มันก็จะเริ่มรับสัญญาณละนะครับ แต่ว่ากระบวนการนี้จะใช้เวลาแบบหลายนาทีเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ผมลองกดในไทยหลายทีละ มันก็ fail อ่ะ มันก็จะไม่สามารถตั้งค่าได้เพราะว่าในไทยมันก็ไม่ได้มีเสาสัญญาณนะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราอยู่ในญี่ปุ่นนะครับ แล้วเรากดตรงนี้ค้างไว้ 4 วินะ แล้วพอมันผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะมีเข็มที่มันชี้บอกตรงนี้นะครับว่าตอนนี้สัญญาณที่มันได้เนี่ยมัน low นะครับ ตัว L เนี่ยก็มาจาก low หรือว่า high หรือว่าตัว H ตรงนี้นั่นเองนะครับ คือ L กับ H เนี่ยมันก็คือเอาไว้บอกนี่แหละว่าสัญญาณเรดิโอที่เรากด sync แบบ manual อ่ะมันแรงไหม ส่วนด้านขวาเนี่ย yes กับ no ก็คือการ sync สัญญาณเนี่ยมัน success ไหมนะครับ ถ้ามัน success มันก็จะวิ่งมาที่ yes ถ้าไม่ได้ก็จะวิ่งมาที่ no นะครับ ซึ่งเราสามารถเช็คได้ว่า status ล่าสุดเนี่ยมัน sync และมันสำเร็จหรือเปล่าด้วยการที่กดที่ขวาบนตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ หาอะไรก็ได้มากดจะไม้จิ้มฟันก็ได้ หรือว่าจะแบบเป็นเหล็ก pin แบบนี้ก็ได้นะครับ พอกดไปปั๊บเนี่ยเข็มวิมันจะวิ่งมานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันวิ่งมาที่ no ก็แปลว่ารอบล่าสุดอ่ะผม sync ไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ แล้วก็เข็มวิเนี่ยก็จะวิ่งกลับไปทำงานตามปกติ เป็นฟังก์ชันประมาณนี้นะ เรื่องของการ sync radio นะครับ ซึ่งแน่นอนไม่ได้ใช้หรอกนะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นฟังก์ชันที่ต้องอยู่ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะถึงจะใช้งานพวกนี้ได้นะ ที่เราจะใช้หลักๆจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการตั้งเวลาตั้งค่าอะไรต่างๆ นานามากกว่านะครับ โดยการตั้งค่าของเรือนนี้นะต้องบอกว่าไม่เหมือนนาฬิกาทั่วไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันมีเม็ดมะยมตรงนี้นะ แต่ว่าในการใช้งานจริงอ่ะเม็ดมะยมเนี่ยไม่ได้มีเอาไว้หมุนนะครับ คือมันมีเอาไว้ดึงออกมาเพื่อเข้าสู่เมนูต่างๆเท่านั้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะตั้งช่องวันที่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลายเกลียวเม็ดมะยมมาก่อนนะครับ เพราะว่าเรือนนี้เม็ดมะยมเป็น screw down crown ด้วยนะครับ คลายมาเสร็จปั๊บเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรนะ ดึงออกมาทีหนึ่งก็คือ1เลเวลอ่ะ มันจะเป็นการตั้งค่าวันที่ตรงนี้ละ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาทั่วไปเราสามารถหมุนขึ้นหมุนลงเพื่อตั้งค่าวันที่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันหมุนขึ้นหมุนลงมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการจะตั้งค่าตัวเลขตรงนี้เราต้องเอาเข็มเนี่ยมาจิ้มที่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าพอเรากดเข้าไปทีหนึ่งเนี่ยวันที่มันจะขยับ 1 วันแบบ smooth smooth เลยแบบนี้ปุ๊บ ค่อยๆเคลื่อนขึ้นไปช้าๆเนิบๆแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเพื่อนๆเห็นปั๊บเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าโอ้โห อย่างนี้การตั้งค่าวันที่นี่คือกินเวลาเอาเรื่องเหมือนกันนะ คือกว่าจะวนกลับมาได้เนี่ยต้องตอบเลยนะครับว่าใช่นะครับ คือใช้เวลานานมากนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆอ่ะพลาดนะตั้งเลยวันเข้าไปเนี่ยเพลินเลยนะครับ คือเพื่อนๆก็ต้องมานั่งจิ้มค้างไว้อย่างเงี้ยนะครับ ให้มันค่อยๆไล่ไปหมุนไปนะครับเนิบๆช้าๆนะครับ คือมันก็จะเดินไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่ามันก็จะใช้เวลาแบบมากๆเลยไม่เหมือนกับการหมุนด้วยมือตามปกติแน่นอนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่คือใช้งานจริงไม่ได้สะดวกมากในการตั้งค่าครั้งแรกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ต้องมาทำอะไรมากมายนะ มันก็ใช้งานยาวๆได้อยู่แล้วนะครับ แต่แค่แบบพยายามอย่าตั้งให้มันเลยวันเท่านั้นเองนะครับ เลยเมื่อไหร่นี่ก็แบบโหจบกันเลยนะครับ มันต้องมานั่งจิ้มกันใหม่อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็อ่ะผมหยุดที่วันที่ 15 ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนการจะตั้งเวลานะครับคล้ายๆกันเลย เหมือนกับการตั้งเวลาบนนาฬิกาทั่วไปอ่ะก็คือต้องดึงออกมาจนสุด แต่ว่าแทนที่จะเป็นการหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ เป็นการจิ้มรูตรงนี้แทนนะครับ เวลาผมจิ้มไปทีนึงเนี่ยสังเกตดูเข็มนาทีนะ มันจะกระดิกไปแบบนี้ 1 ช่องนะครับ พอผมจิ้มไปอีกทีนึงอ่ะก็ 1 ช่อง ถ้าเกิดจะให้มันวิ่งยาวๆก็จิ้มค้างนะครับ มันก็จะเดินต่อยาวๆแบบนี้ และถ้าเกิดเราอยากให้มันหยุดตรงไหนนะครับ ก็จิ้มกลับมาทีนึงให้มันหยุดแบบนี้นะครับ หยุดปั๊บอ่ะมันก็จะหยุดละ แล้วเราก็ขยับให้มันตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็วันที่ของเรือนนี้นั่นเอง ใช้งานเสร็จก็กดกลับเข้าไปแบบนี้นะครับประมาณนี้นะส่วนปุ่มด้านล่างเนี่ยจริงๆก็เอาไว้ใช้เรื่องของการตั้งค่าเวลาอื่นๆนะครับเพราะว่าเรือนนี้จริงๆสามารถตั้งค่า time zone ได้ด้วยนะครับประมาณว่าสมมติตอนนี้ time zone มันเป็นประเทศไทยใช่ไหมครับเราไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นไปยุโรปเนี่ยเราสามารถใช้ปุ่ม S2 เนี่ยในการตั้งค่าว่าอ่ะให้มันเปลี่ยนเวลาเนี่ยเป็น time zone ของประเทศนั้นๆได้มันไม่ได้ดูเวลา2 time zone ได้พร้อมกันนะแต่ว่ามันแสดงผล time zone นั้นได้แบบไม่ต้องตั้งอะไรเยอะเพราะว่านาฬิกาเขาก็รู้ว่ามันตั้งค่ายากนะครับแล้วพอเรากลับมาที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยน time zone เป็นประเทศเรามันก็จะวิ่งกลับมาเป็นเวลาปกติให้เราอัตโนมัติก็เหมือนเป็นนาฬิกาที่สามารถใช้ไปเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยนะครับสามารถตั้งเวลาได้ค่อนข้างจะง่ายเลยซึ่งอันเนี้ยใครที่อยากรู้ไปดูในคู่มือเอาเองนะเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับมันทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับรายละเอียดภาพรวมฟังก์ชันก็ประมาณนี้นะครับถือว่าแบบเป็นฟังก์ชันที่โหแบบมันเยอะนะแล้วก็มันปวดหัวมากเลยในการศึกษาครั้งแรกอะแรกๆที่ผมจำไม่ได้เลยนะว่าไอเนี้ยใช้ทำอะไรบ้างนะครับต้องมานั่งงมกันไปเรื่องเวลาแล้วก็ทำโพยเลยนะครับ ส่วนขนาด case size เนี่ยวัดซะหน่อยนะออกมาในประมาณ 39 มิลกลางๆนะครับความหนาเนี่ยอยู่ที่ 10.8 มิลแล้วก็ lug to lug เนี่ยจะอยู่ที่ 46.5 มิลนะครับส่วนน้ำหนักชั่งออกมาได้ 101 กรัมนะครับแล้วก็ฝาหลังมีสเปคบอกไว้นิดหน่อยนะ water resistant 10 บาร์นะครับกันน้ำได้ 100 เมตรนะตัวเรือนเป็น stainless steel แล้วก็เรือนนี้เป็น made in Japan ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยในสเปคอ่ะมันไม่ได้มีบอกว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็น sapphire อ่ะมันต้องบอกเราละว่ามีเป็น sapphire crystal มีการติดสติ๊กเกอร์ติดอะไรโปรโมทหน่อยดังนั้นเนี่ยมันไม่มีข้อมูลตรงนี้ก็แปลว่ามันน่าจะเป็น hardlex ธรรมดานี่แหละนะครับยังไม่ได้เป็นกระจกเทพอะไรส่วนตัวสายเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้คาดหวังมากนะครับเพราะว่ามันก็เน้นที่ตัวหน้าปัดตัวเรือนความเท่ของหน้าตาอยู่แล้วนะครับแต่สายถือว่าให้มาดีนะถ้าเกิดเทียบกับราคาที่จ่ายไปอ่ะแบบดีเซอร์ไพรส์เลยอ่ะในงบประมาณนี้นะครับได้มาแบบนี้ถือว่าเยี่ยมยอดเลยนะครับความเนียนการขัดเงามาผมว่าแบบคือด้วยความที่มันเป็น made in Japan อ่ะคุณภาพเขาก็แบบค่อนข้างจะดีเกินราคาประมาณหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัว buckle ก็มี micro adjust มาให้2รูนะครับอันนี้ก็จริงๆแอบเสี่ยงนิดนึงบางคนใส่แล้วอาจจะไม่ได้พอดีเป๊ะมากนะครับรายละเอียดตัวสายก็ประมาณนี้นะ end link ก็เป็นเหล็กพับแบบนี้นะครับโปร่งๆธรรมดาเลยอ่ะลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับออกมาก็ประมาณนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูการเล่นเงานะคือแบบ มันเห็นแล้วเดือดร้อนมากๆนะครับเพราะว่ามันสวยมากจริงๆอ่ะคืออย่างแรกเลยอ่ะเคสมันเท่มากนะครับทรงมันเหลี่ยมสันมันชัดแล้วก็แบบมันดูมีความ modern ทันสมัยมากอ่ะแล้วก็กระจกก็เท่นะครับเป็นเหลี่ยมๆเงาๆมีสันขึ้นมาแบบเนี้ยเวลาสะท้อนแสงนี่คือแบบโหตายไปเลยนะครับคือเล่นเงาได้ดีมากๆนะแล้วก็หน้าปัดด้านในอ่ะเวลามันสะท้อนเป็นริ้วที่มันเป็นลำเส้นๆชัดๆแบบเนี้ยก็ยิ่งเท่ขึ้นไปอีกนะครับคือ
เท่จะไม่รู้เท่ยังไงละเรือนนี้นะครับ เรื่องหน้าตานี่แทบไม่มีอะไรจะต้องติเลยนะ คือสวยงามมากๆนะครับ เชื่อเลยว่าหลายๆคนเห็นแล้วแบบต้องมีกรี๊ดแน่นอนอ่ะเห็นตัวจริงแล้วยิ่งแบบช็อกสลบเลยนะครับ คืออย่างเรือนนี้ผมอ่ะเอาลง IG อ่ะคนทักมาแบบโหเยอะมากนะครับ คนคอมเมนต์เรือนนี้น่าจะเยอะเป็นประวัติการเลยนะ คือแบบมันสวยมากจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเอาเรื่องหน้าตาเนี่ยไม่มีอะไรต้องติเลยนะ คือ perfect มากๆนะครับ เป็นหนึ่งใน Orient ที่ผมน่าจะพูดได้เลยว่าสวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นละบนในงบประมาณยังไม่เกินหมื่นเลยแบบนี้นะครับ คืออันนี้สุดยอดมากๆจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานจริงเนี่ยแน่นอนนะครับว่าการตั้งค่าครั้งแรกเนี่ยเป็นอะไรที่น่าปวดหัวสุดๆนะครับ คือผมเองเนี่ยผมใช้เวลานั่งอ่านคู่มือเขาอะเพื่อที่จะตั้งเวลาให้มันตรงกับบ้านเราอะผมนั่งอ่านไปครึ่งชั่วโมงเลยนะ เพราะว่าคู่มือมันละเอียดมากนะครับ แล้วก็มันต้องมาศึกษาก่อนว่าอ่ะปุ่มไหนใช้ตั้งอะไรยังไง ต้องปรับ time zone ก่อนไหมต้องอะไรแบบค่อนข้างจะเยอะอะดังนั้นในการตั้งค่าเวลาครั้งแรกเนี่ยหลายๆคนอาจจะต้องใช้ความพยายามกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่สันทัดไม่ถนัดอ่ะก็ให้ทางร้านตั้งให้เลยก็ได้นะครับ อย่างสมมติว่าถ้าเกิดเราซื้อที่ญี่ปุ่นเราบอกทางญี่ปุ่นเลยว่าอ่ะตั้งเป็นเวลาไทยให้หน่อยนะครับให้มันจบๆไปเลย ซึ่งผมเองอ่ะด้วยความที่ผมปกติเวลาซื้อนาฬิกา ผมชอบเอามางมเอง ผมก็จะบอกว่าทางร้านไม่ต้องยุ่งเลยนะครับ ก็ซื้อปั๊บใส่กล่องเลยสายไม่ต้องตัดเวลาไม่ต้องตั้งทุกอย่างเดี๋ยวผมไปงมเองอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยต้องมานั่งงมใช้เวลากันเอาเรื่องนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ตอนจะซื้อก็ต้องเตรียมตัวกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆต้องมานั่งปวดหัวนั่งงมเหมือนผมที่บ้านอะไรแบบนี้ ส่วนเรื่องของฟังก์ชันเรดิโอที่แบบมันใช้ในไทยไม่ได้เนี่ยถามว่าเสียดายไหม ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เสียดายอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดคิดดูดีๆนะครับ เวลามันเป็นนาฬิกาควอตซ์หรือว่าโซล่าเนี่ย มันไม่ได้มีการตั้งเวลาบ่อยนะ คือเวลามันจะไม่หยุดเดินอยู่แล้วอะจนกว่าแบตมันจะหมดนะครับ ดังนั้นอะเราก็ไม่ได้ต้องการฟังก์ชันการตั้งค่าเวลาอัตโนมัติทุกวันอะไรแบบนั้นอยู่แล้วอะคือนาฬิกามันตรงอยู่แล้วอะมันไม่ได้เบี้ยวอะไรเยอะนะครับ โอเคไอ้ฟังก์ชันเรดิโอเนี่ยมันอาจจะช่วยเรื่องความคลาดเคลื่อนของพวกนาที พวกที่แบบมันเป็นวินาทีที่แบบใครที่อยากจะได้ความเป๊ะๆมากๆ ตรงทุกวันเลย มีการเซตศูนย์เซตให้มันเป็น standard ทุกวันเนี่ยไอเรดิโอเนี่ยช่วยได้แน่นอน แต่ว่าระยะยาวเนี่ยเครื่องควอตซ์อะเดือนเดือนหนึ่งมันคลาดเคลื่อนประมาณสัก 10-20 วิอยู่แล้วนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยเผลอๆเดินเพี้ยนมันยังไม่ถึงนาที 2 นาทีด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าไม่ได้เสียดายมากขนาดนั้นอ่ะก็โอเคนิดนึงเสียดายนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าใช้งานจริงไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็สบายใจได้นะครับ ส่วนเรื่องการเปลี่ยนสายนะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูนะ เพราะว่าจริงๆเรือนนี้ผมว่าผมชอบเวอร์ชันที่มันมากับสายเหล็กเดิมเนี่ยมันก็ดูดีอยู่แล้วนะครับ แต่ยังไงก็เปลี่ยนสายพอได้นะครับ โดยที่ lug size อยู่ที่ 20 มิลนะครับ คือสายที่ผมแอบเชียร์นะ ผมเชียร์เป็นพวกสายจระเข้สีดำๆแบบนี้นะครับ เพราะว่านาฬิกาเนี่ยมันมาแบบเล่นเงาเล่นแสงดีมาก ผมก็เลยอยากจะทำให้มันมีdetail การเติมเข้าไปให้นาฬิกามันดูหรูมากขึ้นอ่ะ คือหน้าปัดมันหรูแบบมากๆอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้มันเพิ่มขึ้นอีก step หนึ่งอ่ะ นี่อยู่กับสายหนังจระเข้โอ้โห แบบสุดจริง ๆ นะครับ คือเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ แล้วเพื่อนๆลองเดาราคาก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้พูดราคานะคลิปนี้ แต่อาจจะแบบเผลอๆใบ้ไปนิดนึงแล้วนะครับ แล้วหลายคนเห็นปั๊บเนี่ยโอ้โห 30,000นะครับ50,000นี่ยังได้เลยนะครับความเล่นเงาความเล่นแสงนี่มันเป็นนาฬิกาที่มันดูมีราคามากๆนะครับยิ่งมาเจอสายจระเข้ดูหรูๆแบบนี้ด้วยปั๊บเนี่ยเกือบๆจะไปถึงหลักแสนอยู่แล้วนะครับอันนี้แบบไม่ได้เกินจริงเลยนะเนี่ยอยู่บนข้อกับสายหนังจระเข้นะครับโอ้โห สุดยอดนะครับความเล่นเงานะครับความแพงความหรูมาเต็มมากเหลี่ยมมุมอย่างเงี้ยแค่เพื่อนๆลองดูแค่ตอนหมุนไปหมุนมาอย่างนี้นะผมนึกคำพูดไม่ออกว่าจะต้องชมอะไรนะครับคือผมชมไปหมดทุกอย่างเท่าที่ผมจะนึกได้แล้วนะครับมันแทบจะเรียกได้ว่า perfect มากๆเลยหนึ่งของ Orient อยู่แล้วนะครับก็ลองดูเป็นไอเดียเวลาอยู่บนกับสายหนังจระเข้นะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกสักสายหนึ่งแล้วกันนะครับลองเปลี่ยนสีหน่อยให้แบบมันโดดๆขึ้นมาบ้างอันนี้จะลองเป็นสายของ Gunny Strap X Overwrist นะครับอันนี้เป็นสายใหม่นะที่ผมเพิ่งได้มานะครับแล้วก็ผมเห็นว่ามันเป็นสายที่มันดูแบบลุยๆแบบมีความสมบุกสมบันหน่อยนะครับแนวเก่าๆหน่อยอ่ะเพราะว่า Gunny Strap เนี่ยเป็นแบรนด์สายที่ชื่อดังมากๆอยู่แล้วนะครับอันนี้เหมือนเขามา co กับแบรนด์ Everest ที่ก็เป็นร้านขายสายนาฬิกาที่ผมก็เป็นลูกค้าประจำแล้วก็ใช้มาไม่รู้กี่เส้นของเขาแล้วนะครับพอเข้ามา collab กันเนี่ยเห็นว่าน่าสนใจก็เลยลองสั่งมาดูนะปรากฏว่าโอ้โห เป็นสายที่มันนิ่มมากนะครับคือผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาอธิบายความนิ่มได้ชัดเจนให้เพื่อนๆรู้สึกได้นะแต่ผมสามารถพูดได้เลยว่าเป็นหนึ่งในสายที่นุ่มนิ่ม texture ดูนวลดูแบบ smooth ที่สุดเส้นหนึ่งเท่าที่ผมเคยใช้บนโลกนี้แล้วนะครับคือแบบ มันเพื่อนๆลองสั่งไปดูอะผมว่ามันใช้ดีมากจริงๆอะเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับคือแบบโค้งเข้ากับข้อมือได้ดีสุดๆนะครับแต่ว่าสังเกตดูว่าการตัดเย็บเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ลุยๆนะคือเดิมทีเขาดังกับการเอาไปใส่กับพวกสาย Panerai นาฬิกาสายลุยๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นอันนี้ก็บางเส้นจะดูลุยดูแบบมีความวินเทจหนักมากแบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวอนาคตอาจจะมาลองให้ดูนะแต่บางเส้นก็จะดูแบบอ่ะ soft ๆเรียบๆแบบนี้หน่อยนะครับซึ่งพออยู่กับนาฬิกาเนี่ยก็ออกมาประมาณอย่างเงี้ยคือก็ยังดูไปได้นะครับคือแบบสวยมากเลยอะออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับอยู่กับสายสีน้ำเงินน้ำเงินประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเข้ากับหลายสายได้ดีเหมือนกันนะคือหน้าปัดเนี่ยจริงๆมันเป็นโทนแบบติดเทาๆนะครับมันจะแบบไม่ได้ดำมากนะดังนั้นเปลี่ยนกับสายแล้วก็ไปด้วยกันได้โอเคกับหลายสีเหมือนกันนะครับยังไงใครที่ชื่นชอบแบบไหนก็ลองเอาไอเดียพวกนี้ไปเปลี่ยนดูได้นะครับส่วนเรื่องราคานะครับเรือนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูบน eBay หรือว่าช่องทางที่เราสามารถซื้อได้ตอนอยู่ไทยเนี่ยมันจะขายอยู่ประมาณสัก 7,000 บวกลบนิดหน่อยนะครับ 7,000 ถึง 8,000 บาทแถวๆนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงราคาที่ผมว่าโอ้น่าซื้อมากนะครับน่าสนใจมากๆเลยคือไม่ต้องสนใจเรื่องเรดิโอเลยนะครับเอาแค่เรื่องหน้าตาเรื่องแบบความสวยงามความเล่นแสงเนี่ยผมว่าเท่านี้จ่ายไปเถอะนะครับคือเป็นเรือนหนึ่งที่น่าใช้สุดๆนะครับยังไงก็เชียร์เลยนะว่าลองซื้อมาใช้งานกันดูนะครับแล้วก็จะไม่ผิดหวังเรื่องความสวยงามแน่นอนนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ